ทดสอบแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ก่อนส่งท่านลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆ ให้ได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ nmc นะครับ เจ็ด เอส ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ทั้งสองลูกเลยนะครับ ก็อยู่ในกล่อง power box กันน้ำกันกระแทกแบบนี้เลย ตามที่เพื่อนๆเห็นก็ สามารถยก เคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ ก็นี่มีหูหิ้วให้ด้วย แข็งแรงทนทานนะครับ กล่องมัน ก็มีขั้วบวกขั้วลบเหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปเลยเนี่ย สีแดงเนี่ยก็คือขั้วบวก สีดำคือขั้วลบเนาะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกแบตเตอรี่ด้วยว่าแบตเตอรี่มีเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นช่อง อ่า ยู เอส บี ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์กับ ห้า โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จอุปกรณ์มือถือหรืออุปกรณ์อะไรต่างๆที่เป็นสาย ยู เอส บี ในการชาร์จ แล้วก็มีแจ็ค ดี ซี ให้ด้วย แจ็ค ดี ซี ตัวนี้เป็น อ่า ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ กรณีเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นพัดลมหรืออะไรก็ตามที่เป็น แจ็ค ดี ซี แบบนี้ แต่ต้องเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไม่ใช่ สิบสอง โวลต์ ต้องแจ้งนั้นไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะให้ที่ชาร์จกับไฟบ้านไปด้วยนะครับ นี่อะแดปเตอร์ที่ชาร์จกับไฟบ้าน ซึ่งเรากำลังชาร์จแบตเตอรี่ให้ไปบางส่วนนะครับ ทั้งสองก้อนเลยชาร์จให้ อ่ารู้ว่าใช้งานได้ที่ชาร์จชาร์จไฟเข้าแล้วแบตเตอรี่ชาร์จไฟเข้าไม่มีปัญหาอะไรไม่เกิดความร้อนไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆนะครับ ก่อนส่งท่านลูกค้านะครับ ซึ่งที่ชาร์จเนี่ยก็จะเป็นเคสวัสดุอย่างดีเลยนี่เป็น อ่า โลหะ น่าจะเป็นอลูมิเนียม อ่า แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนหน้าหลังสองตัวนะครับ คือแบบของดีเลย ไม่ใช่เคสพลาสติกอ่ะ นี่สวยๆกันเลยทีเดียว แข็งแรงทนทานนะครับ เสียบกับเต้ารับของไฟบ้านปกติเลย แล้วก็ช่องอที่เสียบชาร์จกับตัวแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ หมุนๆเข้าไป ถ้าผิดขั้วมันจะเสียบไม่เข้า ง่ายๆเลย ไม่ต้องกลัวผิดขั้วเวลาชาร์จนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ก็แพ็คมี กันกระแทกอัดกาวอย่างดีอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในกันเจ็ดก้อนเนาะ ก้อนละ สามจุดเจ็ด โวลต์ แล้วก็มี บี เอ็ม เอส อยู่ในตัวนะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ผลิตใหม่นะครับ ผลิตปีนี้ก็คือผลิต ที่เดือนเจ็ดเลย ผลิตใหม่ๆกันเลยทีเดียว นี่สวยๆกันเลยให้เพื่อนๆดู น้ำหนักประมาณ สิบสาม กิโล สิบ สิบ สิบกว่าโลครับ โดยประมาณนี่ มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ แข็งแรงทนทาน ก็เดี๋ยวจะใช้มิเตอร์ลองวัดไฟให้ดูนะครับ ว่าไฟออกมากี่โวลต์เนาะตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ใช้มิเตอร์มาจิ้มที่ขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ มาดูแรงดันกัน ตอนนี้แรงดันก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็ยังชาร์จแบตอยู่ไม่เต็ม ถ้าเต็มก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า นิดๆนะครับ ตาม ด้านหลังที่ชาร์จที่เขาบอกอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสี่ โวลต์นะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่เต็มเนาะ ฉะนั้นก็ไม่ควรชาร์จที่แรงดันเกินนี้นะครับ เรา อ่า save save ไว้สักประมาณ ยี่สิบเก้า โวลต์ก็ได้ ถ้าลูกค้านำไปใช้งานแล้วนะครับ ก็ รายละเอียดอื่นๆก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมาก ก็ผมมีจำหน่ายตั้งแต่ขนาด หกสิบ แอมป์ไปจนถึง สองร้อย แอมป์นะครับ ซึ่งมีทั้งระบบ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ซึ่ง ก็มีมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเกิน สองร้อย แอมป์หรือต้องการ สามสิบหก โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์ก็มีเช่นกัน แต่ก็ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ทั้งแบตเตอรี่ที่จะเอาไปใช้ในงานโซลาร์เซลล์ งานแคมปิ้ง งานขายของตลาดนัด นอนไร่นอนนา หรือจะทำระบบ off-grid โซลาร์เซลล์เนี่ย ก็คือติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผม มีจำหน่าย แบตเตอรี่ หลายขนาดสั่งตรงจากโรงงานเลยนะครับ ของใหม่มือหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังมีพวกระบบชุดชาร์จนะครับ พวกอินเวอร์เตอร์ต่างๆ ทำเป็นแผงแบบนี้ให้เลยนะครับ ก็คือไปถึงติดตั้งได้เลย เสียบๆ มีแผงโซลาร์เซลล์ ก็เอามาเสียบต่อกับชุดนี้ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์แปลงเป็นไฟ สองร้อยสิบ โวลต์ เอาไปใช้ได้เลยตรงนี้ง่ายๆ เดี๋ยวจะมีรีวิวในคลิปต่อไปสำหรับตัวชุดชุดชาร์จและชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้หลักๆก็คือจะมารีวิวตัว แบตเตอรี่ให้ได้รับฟังก่อนก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยว test ตัวนี้หน่อยครับ ตัวช่องต่อ ยู เอส บี เนี่ยว่าเราชาร์จอุปกรณ์มือถือ ได้ คุณอภัยขอยืมโทรศัพท์หน่อยครับ ลองชาร์จแบตหน่อย อ่ะ เสียบเลย อ่า มาดูนะครับว่าสามารถชาร์จแบตได้ อ่า ขึ้นชาร์จไหม ลอง ลองปิดหน้าจอให้เห็นหน่อยว่ามันชาร์จ อ่า เนี่ยชาร์จแล้วนะครับ อ่า สามารถชาร์จ อุปกรณ์ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกอย่างใช้งานได้ แรงดันมี เดี๋ยวพรุ่งนี้แบตเตอรี่ทั้งสองก้อนนี้นะครับ ก็จะถูกส่งไป อ่า ยังขนส่งเอกชน แล้วก็ส่งไป อ่า บ้านลูกค้าที่สั่งซื้อไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะแพ็คกันกระแทกอย่างดีเลย แล้วก็จะขนส่ง อ่า ไปให้ยัง อ่า ร้านรับบริการขนส่งเอกชนที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อปลอดภัย เพราะว่าสินค้ามันมีมูลค่าค่อนข้างสูงเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกขนส่งที่ดีที่สุด ขนส่งที่แบบว่า อ่าที่เราไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ไม่ส่งให้ อ่านำสินค้านี้ไปให้ลูกค้านะเพราะว่าเราก็ไม่ไว้ใจเนอะเพราะว่าสินค้ามันมีมูลค่าค่อนข้างสูงซึ่งก็ทำให้ทั้งผมและทางลูกค้าได้จะได้สบายใจได้ของแน่นอนแล้วก็ไม่มีปัญหาระหว่างขนส่งนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนาะทั้งแบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเกี่ยวกับ แบตเตอรี่อุปกรณ์เกี่ยวกับระบบชาร์จระบบชุดแบตเตอรี่นอนไร่นอนนาขายของตลาดนัดใครที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไปนอนโคกหนองนานอนสวนต้องการไฟฟ้า ติดต่อที่ผมได้เลยที่เบอร์โทรและ ID line ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ที่เบอร์โทรและ ID line ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ